สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูจะให้ความรู้ในเรื่องของตัวอย่างคำนะคะ ที่มียอยักษ์การันต์อยู่ท้ายคำค่ะ ก็จะมีคำว่าลูกศิษย์นะคะลอลิงสระอุกอไก่สอสาราสระอิสอฤษียอยักษ์การันต์นะคะ แล้วก็จะมีคำว่าอาจารย์นะคะออ่างสระอาจอจานสระอารอเรือยอยักษ์การันต์มนุษย์ค่ะมอม้านอหนูสระอุสอฤษียอยักษ์การันต์รื่นรมนะคะรอเรือสระอือไม้เอกนอหนูรอเรือมอม้ายอยักษ์การันต์แล้วก็มีคำว่าเจดีนะคะสระเอจอจานดอเด็กสระอียอยักษ์การันต์ราศีกันนะคะรอเรือสระอาสอสระสระอีกอไก่ไม้หันอากาศนอหนูยอยักษ์การันต์เถาวัลย์นะคะถอถุงสระเอานะคะ ถ้าพิมพ์ในคอมพิวเตอร์หรือว่าเขียนตัวอักษรปกตินะคะสระเอาก็คือสระเอบวกสระอา ก็จะเขียนเป็นสระเอถอถุงสระอานะคะ หรือว่าถอถุงสระเอาวอแหวนไม้หันอากาศลอลิงยอยักษ์การันต์นะ ใครมีคำไหนเพิ่มเติมนะคะ เขียนแบ่งปันความรู้กันได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ